ใหญ่นะครับ ซึ่งสายดินก็จะสำคัญมากนะครับ ซึ่งระบบไฟนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ก็เราไม่ควรละเลยนะครับ ก็ทำสายดินจะดีกว่านะครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของระบบเราด้วยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วนปลั๊ก power ก็เป็นเทคคอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟเบอร์ 4นะครับของเทคคอนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมพัดก็จะมานำเสนอระบบเสียง PA นะครับ ก็ซึ่งการใช้ DI Box นะครับ Isolate แล้วก็ Isolator นะครับ ซึ่ง Isolator นี้ผมก็จะใช้กับ ทีวีนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งต่อผ่าน เข้ากับ CD นะครับ ซึ่งกันเสียงรบกวนแล้วก็ไฟ ลัดวงจรนะครับ อันนี้ก็เป็น Isolate นะครับ ซึ่งจะต่อขั้นกับ มิกเซอร์ ก่อนจะเข้ามา EQ นะครับ หรือว่า cross นะครับ ระบบเสียงที่ใช้อยู่ก็เป็นระบบ2ทางนะครับ ซึ่งเป็นระบบขนาดเล็กนะครับ ก็ใช้ EQ ของ Singiwa นะครับ แล้วก็ไมค์รุ่นเก่านะครับ ก็คลื่นยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะมีปัญหากับระบบ 5G นะครับ แต่ถ้าเป็นคลื่นรุ่นใหม่ก็ไม่มีปัญหานะครับ คลื่นรุ่นใหม่ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นคลื่นรุ่นเก่า ถ้าเป็นระบบ 2G 4G ก็ เครื่องก็ยังพอทำงานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ 5G ใช้หลายๆตัวก็จะรวนนะครับ คลื่นก็จะขาดหายนะครับ ก็ควรใช้คลื่นรุ่นใหม่จะดีกว่านะครับ เพราะสัญญาณทุกวันนี้ก็เป็นระบบ 5 ส่วนมากก็เป็นระบบ 5G อยู่แล้วนะครับ ปลั๊กไฟที่ใช้ก็เป็นเทคคอนนะครับ 32 แอมป์นะครับ สายไฟผมก็ใช้เบอร์ 2.5 นะครับ จริงๆใช้เบอร์ 4 จะเหมาะกว่านะครับ แต่ก็อาศัยว่าใช้สายคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็มีปลั๊กโฟร์แมนนะครับ ตัวกรองไฟ ให้ระบบสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้ปลั๊กเทคคอน พ่วงอีกทีหนึ่งนะครับ EQ ก็เป็น DBX 2231 นะครับ cross ก็มี cross ดิจิตอลของ Marani นะครับ 260P นะครับ ก็เป็น cross ดิจิตอลรุ่นเก่านะครับ วันนี้ก็มานำเสนอทางช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ ก็อยากทำคลิปขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิป แบบนี้มานานแล้วนะครับ ซึ่งไปข้างนอกก็ไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับ ซึ่งต้องทำงานไปด้วยนะครับ เครื่องเสียงก็ รับงานกันเยอะแยะนะครับ แต่ก็ไม่มีเวลาไปถ่ายก็ตอนเล่นแล้วนะครับ ก็จะติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งระบบถ้าเซตใหญ่ๆตัวปลั๊กเมนในนี้ก็จะใช้เป็นระบบ3เฟสนะครับ ระบบ3เฟสนี่ก็คือ มีชุดแบบนี้นะครับ มีไฟจ่ายให้ 3 ชุดนะครับ ก็เหมาะเป็นระบบขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งสายดินก็จะสำคัญมากนะครับ ซึ่งระบบไฟนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ก็เราไม่ควรละเลยนะครับ ก็ทำสายดินจะดีกว่านะครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของ ระบบเราด้วยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วน ปลั๊ก power ก็เป็นเทคคอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟเบอร์ 4นะครับของเทคคอนนะครับ ของเทคคอนก็จะเป็นสายไฟเบอร์ 4 ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเทคคอนก็จะให้สายไฟมาเบอร์ใหญ่เลยนะครับ ส่วน power ผมใช้ของซินกิว่านะครับ ซึ่งก็ไม่มีตังค์ซื้อตัวใหม่นะครับ ก็ใช้ตัวเก่าไปก่อนนะครับ 8900 นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นแรกครับ รุ่นแรกๆหน้าขาวเลยนะครับ ซึ่งก็จะให้เสียงดีมากนะครับตัวนี้นะครับ เสียงสไตล์ ยามาฮ่าเลยนะครับ เย็นๆ ก็ใช้ power 89 ขับซับแล้วก็ขับกลางแหลมนะครับ ส่วน หน้าสีขาวก็ ขับมอนิเตอร์นะครับ อันนี้เป็นชุด เล็กๆนะครับ ไว้รองรับงานคาราโอเกะหรืองานเลี้ยงได้นะครับ รองรับโต๊ะจีนประมาณ 60 โต๊ะ 70 โต๊ะได้นะครับ ส่วน mix ที่ใช้ก็เป็น Yamaha นะครับ ก็เป็น MG Series นะครับ ก็ไมค์ก็ MG Series ก็จะเป็นไมค์10 ไมค์นะครับ 10 ไมค์แล้วก็2สเตอริโอนะครับ สเตอริโอก็มี2ช่องนะครับ เอฟเฟกก็มีมาให้ชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งรุ่นที่มีเอฟเฟกก็จะลงว่า CX นะครับ ต่อท้ายด้วย CX นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้หูฟังนะครับ ของ Superlux นะครับ ก็พอใช้งานได้นะครับ เป็นระบบที่พอใช้งานได้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่เสียงก็ Yamaha ก็ถือว่า ไว้ใจได้นะครับ เวลาเราไปใช้งานจริง ก็ ถ้าของแท้ก็จะใช้งานได้ยาวนานนะครับ ที่สำคัญเราก็ต้องดูแลระบบ ไฟให้ดีด้วยนะครับ ไม่ให้ช็อต ไม่ให้ไฟลัดวงจรนะครับ แล้วก็จะใช้งานได้ยาวนานนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำระบบเสียง พอเป็น วิธีคร่าวๆนะครับ ในการใช้งานนะครับ ซึ่งทางที่ดีไมค์ก็ควรมี2ชุดนะครับ ไมค์ลอยก็ควรมี2ชุดนะครับ ส่วนคอร์สก็ผมก็ ใช้อนาล็อกบ้างก็ แล้วก็ใช้ ดิจิตอลบ้างนะครับ ซึ่งดิจิตอลก็ เสียงก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ระบบอนาล็อกก็ให้เสียงที่ละเอียดกว่านิดนึงนะครับ แต่กลางแหลมก็ ทางมาลานี่ก็ถือว่าทำได้ใช้ได้เลยนะครับ เสียงก็ไม่ต่างกันมากนะครับ อยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ ไม่ได้หนีกันมากนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างของ cross ดิจิตอลก็คือมี คอมเพรสเซอร์มาให้มี EQ มาให้นะครับ ในตัวนะครับเป็น cross ดิจิตอล EQ ดิจิตอลนะครับ พวก limiter มาให้นะครับ ส่วนอนาล็อกก็ไม่มีนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ควบคู่กันกับ EQ นะครับ ก็จะให้เสียงที่ เนียนขึ้นมานะครับ EQ DBX 2231 นะครับ ซึ่งเป็นหน้าสีดำนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาระบบเสียงเล็กๆมาฝากกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ท่านที่ เข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ